คุณเคยมองกระจกแล้วรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับคนแปลกหน้าไหม คนแปลกหน้าที่ดูเหนื่อยล้า ที่ผิวของเขามีร่องรอยของการต่อสู้ปรากฏอยู่ เป็นจุดแดงๆ เป็นความอักเสบที่เราเรียกกันง่ายๆว่าสิว เราเริ่มต้นวันของเราด้วยการสำรวจความพ่ายแพ้ของเมื่อวาน และเตรียมตัวสำหรับสงครามของวันนี้ เราหยิบโฟมล้างหน้าสูตรขจัดแบคทีเรีย แต้มยาฆ่าเชื้อ เราทำทุกอย่างเพื่อควบคุมสมรภูมินี้ สมรภูมิบนใบหน้าของเรา เราเชื่อมาตลอดว่าศัตรูคือความมัน คือเชื้อโรคที่มาจากข้างนอก คือฝุ่นควันในอากาศ เราสู้รบกับปัจจัยภายนอกอย่างเต็มกำลัง แต่ทำไมสงครามนี้ถึงไม่เคยจบสิ้นเสียที บางทีเราอาจจะมองผิดที่มาตลอด บางทีศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนผิวหนังของเรา แต่อยู่ในร่างกายของเราต่างหาก ลองจินตนาการตามนะครับ ว่าร่างกายของเราเปรียบเสมือนอาณาจักรที่กว้างใหญ่ และผิวหนังคือกำแพงเมืองด่านนอกสุด ที่แสดงให้เห็นถึงความสงบสุข หรือความวุ่นวายภายใน นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ค้นพบความลับที่คนโบราณอาจจะรู้โดยสัญชาตญาณมานานแล้ว ความลับที่เชื่อมโยงกำแพงเมืองนี้เข้ากับศูนย์กลางของอาณาจักร นั่นคือลำไส้ของเรา ใช่ครับ ลำไส้ที่คุณอาจไม่เคยนึกถึงเลยเวลาส่องกระจก ในอาณาจักรลำไส้ของเรามีพลเมืองตัวจิ๋วนับล้านล้านชีวิตอาศัยอยู่ เราเรียกพวกเขาว่าจุลินทรีย์ บางกลุ่มเป็นมิตร บางกลุ่มก็พร้อมจะสร้างปัญหาหากมีจำนวนมากเกินไป ความสมดุลของพลเมืองเหล่านี้คือกุญแจสำคัญสู่ความสงบสุขของอาณาจักรทั้งหมด ทุกครั้งที่เรากินอะไรเข้าไป มันไม่ใช่แค่การเติมพลังงาน แต่มันคือการส่งเสบียงและสารสนับสนุนไปให้พลเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในลำไส้ เมื่อเรากินอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลทรายขาว ของทอด ของแปรรูป มันเปรียบเสมือนการส่งอาวุธและเสบียงชั้นเลิศให้กับกลุ่มผู้ก่อกบฏ จุลินทรีย์ตัวร้ายจะเติบโตอย่างรวดเร็ว พวกมันสร้างสารอักเสบ ปลดปล่อยสารพิษเข้าสู่กระแสเลือด เกิดเป็นไฟสงครามที่ลุกโชนอยู่ภายใน แล้วไฟนั้นมันจะหาทางระบายออกเสมอ มันปะทุออกมาทางกำแพงเมืองที่อ่อนแอที่สุด ปรากฏเป็นสิวบนใบหน้าของเรา สิวไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อโรคบนผิวหนัง แต่มันคือสัญญาณควันจากสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรที่กำลังเสียสมดุล คือจดหมายด่วนที่ลำไส้ส่งมาถึงเราผ่านทางผิวหนัง แล้วเราจะดับไฟนี้ได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่ยาทาภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การส่งทัพหนุนเข้าไปจากภายใน ทัพหนุนที่ว่านี้คืออาหาร อาหารที่มีชีวิต อย่างโยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ ที่เต็มไปด้วยพลเมืองดีอย่างโปรไบโอติกส์ พวกเขาคือทหารกล้าที่เข้าไปสร้างสันติสุขในลำไส้ อาหารที่เหมือนผู้พิทักษ์ อย่างผักใบเขียว ผลไม้หลากสี ธัญพืชไม่ขัดสี สิ่งเหล่านี้มีใยอาหาร ซึ่งเป็นอาหารชั้นเลิศของเหล่าพลเมืองดี และยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เปรียบเหมือนหน่วยดับเพลิง คอยบรรเทาความร้อนแรงของการอักเสบ และอาหารที่เหมือนผู้เยียวยา อย่างปลาทะเลที่มีโอเมก้า 3 หรือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ พวกเขาช่วยซ่อมแซมกำแพงลำไส้ที่เสียหายจากสงคราม ไม่ให้สารพิษเล็ดลอดออกมาได้อีก การปรับเปลี่ยนการกินจึงไม่ใช่แค่การไดเอท แต่มันคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์การรบ จากการต่อสู้ที่ปลายเหตุบนใบหน้า มาเป็นการสร้างสันติภาพจากต้นตอที่อยู่ภายใน มันคือการเลือกข้างว่าเราจะส่งเสบียงให้ฝ่ายกบฏ หรือจะสนับสนุนฝ่ายสันติภาพ ครั้งต่อไปที่คุณมองกระจก ลองมองให้ลึกลงไปกว่าเดิม มองผ่านร่องรอยบนผิวนั้น สิวเม็ดนั้นอาจไม่ใช่ตำหนิที่น่ารังเกียจ แต่มันคือผู้ส่งสารที่ซื่อสัตย์ที่สุด คือเสียงกระซิบจากร่างกายที่พยายามจะบอกคุณว่า ข้างในนี้ต้องการความช่วยเหลือนะ มันคือโอกาสให้เราได้กลับมาฟังเสียงของร่างกายตัวเองอีกครั้ง และบางทีคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ เราจะกำจัดสิวได้อย่างไร แต่อาจจะเป็นวันนี้เราจะเลือกกินอะไรเพื่อบอกรักร่างกายของเราจากข้างใน